อาการผมร่วงเปราะขาดง่าย ผิวแห้งเป็นสะเก็ด โดยเฉพาะที่ใบหน้านะคะ อาจจะเสี่ยงภาวะการขาดวิตามิน บี เจ็ด หรือที่เรียกว่าไบโอติน แนะนำให้ทานวิตามิน B รวมที่ให้วิตามินเพียงพอปริมาณแนะนำในแต่ละวันค่ะ และใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์วิตามิน B รวม แนะนำให้เลือกจากผลิตภัณฑ์ที่มีทะเบียน อย. และเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ Havilah Multi Vitamin and Mineral เป็นแบรนด์ที่มีทะเบียน อย. ตรวจสอบแล้วถูกต้อง เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีวิตามินและเกลือแร่ ซึ่งในวิตามินกระปุกนี้นะคะ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด และ บี สิบสอง และยังมีโฟเลต ซิงค์ เซเลเนียม เป็นแร่ธาตุที่สำคัญ ซึ่งมีวิตามิน B รวมทั้งหมดในภาวะการขาดวิตามินที่กิฟได้บรรยายไปแล้วข้างต้น ครบทุกตัว ตามปริมาณแนะนำของกระปุกนี้นะคะ แนะนำให้ทานเช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ด เป็นปริมาณที่แนะนำให้ทานในแต่ละวันค่ะ บุคคลที่เสี่ยงจะมีภาวะการขาดวิตามิน พบได้ในทุกเพศ ทุกวัย และทุกช่วงอายุค่ะ สาเหตุหลักเกิดจากการบริโภคอาหารที่ไม่เพียงพอต่อวัน และมีการใช้พลังงานสารอาหารมากกว่าที่บริโภคเข้าไป การดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ คือหันมาใส่ใจบริโภคอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการ เลือกอาหารหลักให้ครบ ห้า หมู่ หรือเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ตรงกับความต้องการของร่างกายค่ะ